สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Joon Infinity Channel อีกเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้เราอยู่ในช่วงหัวข้อการพนันออนไลน์เช่นเคยนะครับ ผมจะมาบอกวันนี้ครับข้อมูลจากทางอ่าแฟนเพจนะครับส่งมาให้เราทำนะครับ ก็คือเกี่ยวกับหัวข้อ เล่นได้แล้วไม่ได้เงินเหมือนอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าหัวข้อนี้จะเกี่ยวกับการ เดินเงินทบนะครับอ่าเกี่ยวกับการเดินเงินทบ อันนี้จะแฉเกี่ยวกับเป็นของเว็บนะ อันนี้ก็จะเป็นหลักๆเลยเกี่ยวกับเว็บพนันนะฮะว่า ให้เหตุผลกับเขาว่า เขาเดินเงินไม่สม่ำเสมอ เดินเงินทบก็เลยไม่จ่ายตังค์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูลกันเลยนะครับ เรามาอ่านรายละเอียดด้านนอกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลในแชทที่เขาคุยกันนะฮะกับทางแอดมิน ทางเว็บไซต์นั้นนะครับ เขาบอกว่าเมื่อวานผมเล่นรูเล็ตนะครับ เล่นแบบเป็นโหลสองในสามนะครับ ทางเว็บว่าผมทำผิดเงื่อนไข ไม่ยอมให้ถอน ให้ทำ turn ก่อน เพราะทำผิดเงื่อนไข วันนี้ผมทำ turn ครบ บอกว่าผมเล่นทบเงิน ไม่ยอมให้ถอนอีก ทางเว็บให้ผมเดินเงินแบบปกติ เดินร้อย ก็คือหนึ่งร้อยตลอดก็คือว่า ถ้าเขาแทงตาที่หนึ่งหนึ่งร้อยตาที่สองเขาจะแทงสองร้อยไม่ได้นะครับ ตาที่สองเขาก็ต้องแทงหนึ่งร้อยเหมือนอีกเหมือนตาแรกครับก็คือว่า คือถ้าคุณเล่นได้คุณก็เสมอตัว คุณไม่ไม่สามารถที่จะได้กำไรอ่ะประมาณนี้ความหมายของผมนะ ที่เขา ออกมาโวยวายนะ น่าจะใช่ เสี่ยงจากการเดิมพันเมื่อวานแล้วไม่ แล้วไม่ไม่แล้วยังมาเสี่ยงกับทางเว็บอีกอ่าก็คือว่าเหมือนว่าเล่นแล้วอ่ะ คือยังไงซะ คุณคุณก็ห้าสิบห้าสิบอยู่แล้วใช่ไหมเล่นเล่นเกี่ยวกับ อ่าทางการพนันเนี่ยห้าสิบห้าสิบแหละแล้วมามามาเจอแบบเว็บแบบมีข้อ ข้อติติงข้ออ้างข้ออะไรเงี้ย แต่ผมยังไม่เคยเห็นนะเคสห้ามเดินเงินเนี่ยผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละครับ เขาบอกว่านี่ก็เหมือนเป็นการบีบให้เราเสียนั่นแหละครับถ้าไม่เดินทบเงินก็มีจะเสีย อย่างเดียวใครจะทายถูกตลอด ใช่ครับว่าใครจะทายถูกตลอดใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมเปิดอ่าอันนี้ฮะข้อมูลก็มีแค่นี้นะที่เขาพิมพ์ออกมาเดี๋ยวเราจะไปดู ข้อมูลในแชทนะครับที่เขาคุยกับทาง ผู้ดูแลเว็บไซต์นั้นดีกว่าครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเค อันนี้ครับคือหน้าแรกที่เขาคุยกับทางเว็บไซต์นะครับ อ่าเว็บไซต์เขาก็บอกว่าเขาก็บอกถามเว็บไซต์ไปว่าการถอนผมมีปัญหาอะไรไหมอ่าเขาก็บอกว่ารบกวนขอทราบ username ของทางสมาชิกด้วยอ่าก็ส่งไปเนาะ เขาก็ส่งชื่อ username ชื่ออะไรไปมาดูหน้าต่อไปนะครับอ่า เขาบอกว่าค่าสมาชิกจากการตรวจสอบ รบกวนสมาชิกหลีกเลี่ยงการเดิมพัน การเดิมพันที่เดิมพันอยู่นะคะอ่าทาง เขาเรียกอะไรครับทางสมาชิกเขาก็ตอบผู้เสียหายเขาก็ตอบว่ายังไงเหมือนเขาไม่เข้าใจนะครับเขาบอกว่ารบกวนสมาชิกทำยอดเทิร์นหนึ่งเท่า จากนั้นทำรายการถอนได้เลยค่ะอ่า ผมทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับอ่าทางผู้เสียหายเขาตอบไปอย่างนี้นะครับจากการตรวจสอบสมาชิกเดิมพันรูเล็ต ทุกหมายเลขเกมนะคะอ่าอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะการลงรูเล็ตนะผมเคยบอกว่ามันเป็นการลงแบบหว่านแหนะครับ แล้วบอกว่าสมาชิกมีการเดิมพันรูเล็ตทุกหมายเลขเกมนะคะเขาบอกว่าไม่เป็นความจริงครับไปตรวจสอบดีๆอ่า ในส่วนนี้ ตามที่ทางระบบตรวจสอบแจ้งมานะคะอ่าเขาก็บอกว่าผู้เสียหายเขาบอกว่าผมขอถอนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มันจะเรื่อง อะไรมันจะเรื่องมาก มันจะเรื่องมากแค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับขอหลักฐานโกงกัน โกงเว็บนี้โกงกับพูดอย่างนี้นะครับทางผู้เสียหายนะเล่นได้ไม่ให้ถอนขอหลักฐานอ่าดูหน้าต่อไปนะครับทางผู้ดูแลเว็บนะครับเขาก็ส่ง อ่า หน้านี้ครับ หน้าเอกสารหรือหน้าอะไรเนี่ยเอามาให้อ่านนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับขอสงวนสิทธิ์ในการระงับการถอนหรือยึดเงินรางวัลสำหรับ การวางเดิมพันที่ผิดปกติอ่าเนี่ยเริ่มรู้ใช่ไหมการวางเดิมพันที่ผิดปกติ ก็คือไม่ใช่จะไม่ให้พวกคุณวางทบเงินนั่นแหละครับ การวางเดิมพันที่ผิดปกตินั้นไม่จำกัดเพียงการวางเดิมพันประเภทใดประเภทหนึ่ง ซึ่งมีดังต่อไปนี้นะครับอ่าคุณลองฟังไว้นะครับอย่าเพิ่งดราม่ากันนะ การเดิมพัน แบบอะไรครับ แบบโปเกซิสอ่าผมขอโทษนะที่ผมอ่านไม่ถูกนะครับการวางเดิมพันที่ผู้เล่นเดิมพันโดยวางเดิมพัน มากขึ้นหนึ่งเท่าอย่างต่อเนื่องก็คือเดิมพันแบบทบนั่นเองนะครับ แล้วก็การเดิมพันรูเล็ตแบบครอบคลุมก็คือไม่ให้คุณวางทุกตัวเขาไม่ให้คุณวางหว่านแห การวางเดิมพันใดก็ได้ที่ ที่รวมกันในเกมรูเล็ตที่ครอบคลุมยี่สิบห้าหรือมากกว่า อ่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากสามสิบเจ็ดหมายเลขนะครับที่ เหมือนกันบนโต๊ะ รูปแบบการเดิมพัน ฝั่งเดียวกันอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างนะครับ เดิมพันที่ด้านใดด้านหนึ่งของตารางอย่างต่อเนื่องบนโต๊ะเดียวกัน วางเดิมพันบนรูปแบบเดียวกัน สองถึงสาม รายการต่อเนื่องบนโต๊ะเดียวกัน การเดิมพันแบบกลุ่มกับผู้เล่นบนโต๊ะเดียวกัน อย่างมีการนัดหมายหรือวางแผน การเดิมพันครอบคลุมสูง แบบอื่นๆในคาสิโนซึ่งวางเดิมพันครอบคลุมมากกว่า สองในสาม ของตัวเลขบนโต๊ะนั่นเองครับ อ่า เขาบอก แล้วก็ทางผู้เสียหายเขาก็บอกว่าเมื่อวานผมถอนไม่ได้ ผมแจ้งว่าผมเดิน สองในสาม แต่วันนี้ผมทำเทิร์นครบแล้ว ไม่ได้เดิน สองในสาม แล้ว ผมทำอะไรผิดอีก อ่า เรามาดูอันต่อไปเลยนะครับ นี่เลยครับ เขาบอกว่าตามที่แจ้งไปค่ะสมาชิก ผู้เสียหายเขาบอกว่า แล้วมันมีวิธีไหนที่เล่นได้ถูก ถูกต้องยังไง อ่า เขาก็ถามทาง อ่า แอดมินเว็บไซต์ไปเนาะ เดิมพันปกติค่ะ ไม่เดิมพันหลายหมายเลข ก็คือไม่ให้เดิมพันหมายหมายหลายหมายเลขนั่นเอง ก็คือว่าเหมือนให้เต็มที่คุณก็วางได้ไม่กี่ตัว ไม่ให้เดินแบบว่าตามสูตรที่เขาสอนกันใน ในสูตรสอนเล่นน่ะ สูตรสอนเล่นในรูเล็ตนะ ผมก็เคยเปิดเข้าไปดูอยู่นะ เล่นมาสามปีไม่เคยเจอปัญหา มีเว็บนี้แหละ อ่า ทางผู้เสียหายเขาบอกนะครับ เดิมพันแบบทบ อ่า เขาไม่ให้เดิมพันแบบทบ ไม่ ไม่เดิมพันแบบทบ ไม่เดิมพันแบบก้าวกระโดดค่ะ อ่า ก็คือว่าไม่เดิมพันทบ ไม่เดิมพันก้าวกระโดด ก็คือว่าเสียร้อยหนึ่งไปเดิมพันห้าร้อยอะไรเงี้ย ประมาณนี้ครับ อ่า แล้วเขา แล้วเขาก็บอกว่า ปก ผู้เสียหายเขาบอกว่า ปกติไม่ให้ทบหรอ ใช่ไหมว่าไง เว็บนี้ไม่ให้ทบงั้นหรอ แสดงว่าเว็บเนี้ยเขาไม่ให้แบบวางเงินทบนะครับ ถ้าพวกคุณเจอก็ส่งมาให้เรื่องมาให้ผมทำก็ได้นะ อยากเจอแบบหลายๆคน แต่นี้ก็เป็นข้อมูลนะ ทางผู้ดูแลนะครับ เขาก็บอกว่ารบกวนหลีกเลี่ยงการวางเดิมพันทบแบบก้าวกระโดด และการวางเดิมพันเพียงฝั่งเดียวอย่างต่อเนื่อง อ่า ก็คือว่าวงเล็บนะครับ วางเดิมพันเจ้ามือหรือผู้เล่นอย่างเดียวอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขา หรือว่าเขาก็ต้องแบบ ใครก็ทางเว็บไซต์เขาก็ไม่อยากเสียเงินนะฮะ เราก็หาสูตรไปเพื่อแบบแก้เกมเขาอะ แล้วก็ผู้เล่นเขาก็บอกว่าผู้เสียหายเขาบอกว่าขอหลักฐานสิ ผมเดิมพันฝั่งเดียวติดต่อกันยังไง อ่า ทางผู้ดูแลเพจเว็บไซต์นะเขาก็บอกว่าในส่วนนี้ตามที่เรียนแจ้งไปนะคะ ขอความร่วมมือสมาชิกด้วยนะคะ รบกวนสมาชิกทำยอดเทิร์นหนึ่งเท่าจากการทำถอนได้เลยค่ะ เดิมพันแบบปกตินะครับ เป็นผมผมไม่เล่นแล้ว เว็บเนี้ยผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยนดีกว่า อ่ะผมลืมบอกนะครับ <laughs> ว่าคลิปผมนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันออนไลน์แต่อย่างใดนะครับ มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะครับ เขาก็บอกว่าให้ทำปกติยอดเทิร์นผมเหลือเท่าไหร่ เขาบอกว่า สองพัน ค่ะ สมาชิก ทางผู้เสียหายเขาบอกว่าผมเล่นมาสามปี มีวันนี้แหละครับที่เคยเห็นมีเว็บนี้นะครับที่เคยเห็น คนยิ่งคิดว่าคาสิโนออนไลน์โกงอยู่แล้วแต่นี่แหละครับคือโกงจริงๆอ่าก็คือว่าเขาสามารถหาวิธีที่จะเอาเงินผู้เล่นนั่นแหละครับ ถ้าคุณเจอเว็บดีมันก็ดีไปแล้วครับโอเคครับอันนี้ผมไม่เปิดเผยนะ เดี๋ยวผมขอเบอร์ภาพชื่อเว็บนะใครอยากรู้เดี๋ยวผมส่งรูปให้ใน inbox แฟนเพจนะครับผม โอเคก็หลักๆนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันเลยครับ โอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องของ อ่าคลิปนี้ก็คือ ทางผู้ดูแล ของเว็บไซต์นะครับห้ามเดินเงินทบห้ามเดินเงินก้าวกระโดดให้เดินเงินปกตินะครับถึงจะถอนได้นะครับ ถ้าพวกคุณเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้หรือว่ายังไม่เคยเจอผมว่าพวกคุณ คนที่เจอก็ถือว่าโชคร้ายนะครับคนที่ยังไม่เจอก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ก็อาจจะเป็นการ ที่ เขาเรียกอะไรครับถอนเงินไม่ได้แบบแปลกๆนะฮะคือแบบให้เหตุผลแบบแปลกๆฮะ ก็คลิปนี้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับช่อง Jooninfinity Channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอ่าหรือบอกไปว่าถ้าใครมีคลิปนะครับส่งมาทางแฟนเพจ Jooninfinity ได้เลยนะครับผมผมมากครับ